สวัสดีค่ะ FC ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะวรดาอยู่ช่วงภาคใกล้จะเที่ยงแล้วนะคะ วันนี้วรดาก็มาพบกับพ่อแม่พี่น้องนะคะ วันนี้มาพบก็เหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ ก็จะมีข่าวอะไรดีๆงามๆนะคะ มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมนะคะพร้อมทั้งรีวิวสินค้าให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนดูนะคะ และก็ขอแจ้งข่าวด้วย วันนี้วรดาก็ไม่ได้ตอบรับพ่อแม่พี่น้อง FC ครบทุกคนนะคะ ขอความเมตตาค่ะ เพราะว่าวันนี้วรดาก็จะไปงานศพของญาตินะคะญาติของสามีเก่านะคะ ที่เสียไปแล้ว ไปแต่เมื่อคืนนะคะ ไปงานศพเนาะไปกับหลานน้องอองฟอง แต่วันนี้ก็จะไปปลงศพเนาะไปปลงศพไปกับญาติเหมือนกันนั่นแหละค่ะ ลูกเต้าก็ทำงานวรดาก็มีข่าวจะมาแจ้งให้ FC นะคะ ท่านใดอยากได้สินค้าอะไร ที่วรดาลงคลิปไว้แล้วก็ทักมานะคะ ถ้าอันตอนไหนตอบช้าก็ขออภัยด้วย เพราะว่าช่วงเราไปงานศพก็รู้สึกจะตอบไม่ได้ หรือว่าไม่ได้ยินเสียงเนาะแต่วรดาก็จะพยายามตอบให้ท่านนะคะพรุ่งนี้ก็จะมาจัดการให้สินค้ายังมีเหมือนเดิมนะคะ ยังสวยงามเหมือนเดิมสินค้าเราโอเคเหมือนเดิมนะคะ สินค้าทุกชิ้นทุกอย่างอันที่หมดแล้วก็มีอันที่มีแล้วก็เยอะนะคะ ตัดมาใหม่ก็เยอะนะคะ วันนี้ก็นำมาเสนอสินค้าดีๆ ทุกอันทุกอย่างเดี๋ยววรดาจะแนะนำสินค้าในร้านนะคะ วันนี้ก็มีสินค้างามๆมาเหมือนเดิมนะคะ มาเช่นเคยเพราะวรดาก็ได้มาทุกๆวันช่างก็เอามาส่งนะคะ เดี๋ยววรดาจะนำเสนอสินค้าให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ วันนี้ใส่เสื้อสีส้มค่ะ วันพฤหัสเนาะเดี๋ยวเก็บร้านแล้วก็จะไปเปลี่ยนเป็นเสื้อสีดำเนาะ เราก็เป็นญาติกันถึงว่าสามีจะเสียไปแล้ว เราก็ยังนับถือกันเป็นญาตินะคะ แล้วก็จะนำสิ่งของ นี่นะคะเราก็จะมีเสื้อผ้าครามนะคะ ของสกลนครหลายตัวค่ะ อยู่ในนี้เอาไปฝากญาตินะคะ เป็นญาติของสามีของพ่อของลูกที่เสียไปแล้วนะคะ แต่เรายังคงนับถือกันนะคะ อันนี้ก็เป็นผ้าถุงนะคะ เป็นผ้าถุงนะคะ เป็นผ้าถุงสปายและกระเป๋าเงินและเสื้อยืดเรานะคะ อันนี้รองเท้านะคะ จะเอาไปฝากญาตินะคะ ท่านที่มางานเนาะบางท่านก็ร่ำรวยบางท่านก็ธรรมดาเราก็ดูแลกันไปวรดาก็ให้ตามกำลังของวรดานี่แหละวรดาก็ ไม่ได้มีมากมายวรดาก็อยากจะให้ด้วยน้ำจิตน้ำใจนะคะ ที่วรดาเห็นอยู่นี่คือเสื้อยืดนะคะ เสื้อยืดภายในร้านสวยงามนะคะ เสื้อยืดนี่นะคะ มีครบเบอร์นะคะ M ถึง XL ราคาเดียวกันนะคะ ตัวละ150อันนี้เป็นสีบานเย็นนะคะ มาใหม่นะคะ สีบานเย็น M ถึง XL เหมือนกันนะคะ ตัวละ150นะคะ สีแล้วก็ยังคงมีเหมือนเดิมเห็นไหมคะ สีชมพู สีส้ม สีเหลือง สีเขียว สีแดง แดงมี2ลายนะคะ อันนี้เป็นลายหัวใจนะคะ แต่ถ้าลายไม่หัวใจก็เป็นลายดอกอินทนิลแบบนี้นะคะ อันนี้เรียกว่าเป็นลายดอกอินทนิลนะคะ ตัวละ150เหมือนกันนะคะ สวยค่ะ แล้วเราก็ยังคงมีสีนี้นะคะ สีครามขาวนะคะ ครามขาวก็สวยนะคะ คาดขาวนะคะ สวยนะคะ ครามขาวคาดขาวก็สวยนะคะ สินค้าเรามีพร้อมขายนะคะ สินค้าเรางามนะคะ อันนี้เพิ่งมัดมาใหม่นะคะ ครามขาวคาดขาวนะคะ สวยค่ะ ขายในตัวละ150นะคะ สวยทุกตัวและเราก็ยังมีอีกนะคะ ยังมีที่เป็นป้ายนะคะ เห็นไหมคะ เป็นสแกนสกลนครงานปักนะคะ ตัวละ190นะคะ แต่เราขายในให้พ่อแม่พี่น้อง FC ตัวละ180นะคะ ค่ะนี่ค่ะ อันนี้เป็นปักสกลนครขายเซลล์เพียง180 บาทนะคะ ท่านใดสนใจรีบแคปไลน์เลยนะคะ วันนี้เราจะให้ดูสินค้าที่มาใหม่สวยๆนะคะ แล้วก็ชุดแสกนี้นะคะ ชุดแสกชุดนี้เคยมา2รอบแล้วนะคะ แต่ช่วงนี้ก็มาอีกนะคะ ชุดแสกนี่งามนะคะ ชุดแสกที่ยาวนะคะ ยาวเป็นผ้างามนะคะ เป็นผ้าคามแท้วรดายังขายคงอยู่เพียงชุดละ650นะคะวรดาลงคลิปไปแล้วนะคะ แต่ก็มี FCF มาก็มีนะคะ อันนี้600นะคะ อันนี้650นะคะ ขายเพียง650นะคะ อันนี้นะคะ สวยค่ะ ชุดแสก อันนี้เป็นเสื้อนะคะ อันนี้เป็นเสื้อแจ็คเก็ตนะคะแขนกุดเดียวอากาศเย็นๆหน้าหนาวแล้วเราขายเพียงตัวละ 1,200 บาทนะคะ อันนี้ก็เป็นเสื้อนะคะ สวยงามนะคะ เสื้อคามนะคะ สวยเพิ่งตัดมาตัวละ600นะคะ รุ่นนี้ผ้าไม่ซับกาวผ้าเข็นมือนะคะ ผ้าเข็นมือแล้วมีตัวนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้สวยนะคะ ตัวนี้ก็สวยนะคะ อันนี้ผ้าซับกาวสีตะกออย่างดีเลยนะคะ จากราคาตัวละ1,000เราขายเพียงตัวละ800นะคะ มีหลายเบอร์นะคะ ท่านใดสนใจรีบแคปไลน์มานะคะ และเราก็มีเสื้อตัวนี้ด้วยนะคะ เสื้อตัวนี้ก็มาใหม่นะคะ เสื้อตัวนี้เพิ่งมาเมื่อเช้านะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้อก42นะคะ เป็นเสื้อสีตะกอนะคะ สีตะกอผ้านิ่มลายลูกแก้วนะคะ อันนี้ขายเพียงตัวละ 1,100 บาทนะคะ พิเศษนะคะ 2ตัวที่มาวันก่อนขายหมดแล้วนะคะ อันนี้เพิ่งตัดมาเมื่อเช้านี้ค่ะ ตัวนี้ก็สวยนะคะดูดีๆนะคะ เป็นสีเทานะคะ 1,100 บาทนะคะ ท่านใดสนใจรีบแคปไลน์เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ 1,100 บาทจ้า 1,100 บาทนะคะ ขายในราคาพิเศษนะคะ แล้วก็มีกระเป๋านี่เห็นไหมคะ กระเป๋าตุ๊กตานี่ตัดมาใหม่นะคะ ตัวใหญ่นะคะ ปกติ เมื่อก่อนเป็นตัวสั้นๆเล็กๆนะคะ แต่ตัวนี้ตัวใหญ่ใส่ได้เยอะ แต่ยังคงขายราคาเดิมนะคะ ใบละ150 บาทนะคะ พวกนี้ก็มีเห็นไหมคะ กระเป๋านี้ 250นะคะ กระเป๋าหมอนก็ยังคงมีเป้ย่ามก็มีนะคะ เราอยากให้พิเศษแล้วก็สร้อยคอก็มีนะคะ เส้นละ100นะคะ สร้อยคอเส้นละ100 บาทนะคะ ท่านใดสนใจให้วรดาถ่ายรูปให้ดูอีกครั้งนะคะ และตอนนี้เราก็มี กระเป๋าน้อยมาใหม่นะคะ คือรุ่นนี้นะคะ นี่ค่ะ รุ่นนี้ค่ะ เป็นกับทำของชำร่วยได้นะคะ ใบละ40 บาทนะคะ ถ้าท่านอยากได้ไปทำของชำร่วยของงานแต่งงานนะคะ ก็คุยกันได้อีกหลังไมค์นะคะ ใบละ40แล้วมีรุ่นพิเศษนี้ด้วยนะคะ รุ่นนี้ใบละ25 บาทนะคะ เป็นผ้าคามเหมือนกันนะคะ เป็นผ้าคามนะคะ คามสี่ตะกอเหมือนกันนะคะ จะขายเพียง25 บาทนะคะ มีเยอะนะคะ ตัวนี้ก็มีเยอะค่ะ เพราะวรดาเพิ่งตัดมาใบละ25 บาทนะคะ ตัวนี้40 บาทนะคะ รุ่นนี้20 บาทนะคะ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าน้อยที่วรดาเคยมีนะคะ จากใบ99ขายเพียง60 บาทนะคะ ช่วงนี้โปรโมชั่นให้พ่อแม่พิเศษนะคะ อันนี้กระเป๋าซิปนะคะ ซิปงามมากนะคะ ตัวนี้กระเป๋าซิปนะคะ เซตซิป อันนี้2ซิปนะคะ อันนี้เปิดหน้านะคะ ราคาเดียวกันใบละ280แล้วก็อันนี้กระเป๋าซิปเดียวนะคะ ขายเพียง190 บาท มีหลายลายนะคะ ท่านใดสนใจรีบแคปไลน์แล้วก็ add ไลน์หาวรดานะคะ แล้วเราก็มีกล่องนี้ขายด้วยนะคะ กล่องใส่ผ้าคามนะคะ กล่องละ25 บาท กล่องเล็กนะคะ กล่องใส่ผ้าคลุมไหล่กล่องละ35แล้วก็มีฟองน้ำนาโนเนี่ยค่ะค่าพิเศษนะคะ ฟองน้ำมหัศจรรย์นะคะ4ห่อ4อันร้อยนะคะ4ชิ้นร้อยนะคะ ใช้ดีมากมากเลยนะคะ แต่ก่อนขาย3ชิ้นร้อยนะคะ ช่วงนี้อะไรที่จัดโปรได้แล้วก็จัดนะคะ4ชิ้นร้อยนะคะ4ชิ้นร้อยงามมากนะคะ สวย แล้วยังมีผ้าซิ่นอยู่นะคะ ผ้าซิ่นนี่ก็สวยนะคะ ผ้าซิ่นก็สวยงามยังมีหลายผืนนะคะ ที่สวยๆงามๆนะคะ ท่านใดสนใจขอแคปไลน์นะคะ เนี่ยอันนี้ก็สวยนะคะ งามมากนะคะ ผ้าซิ่นก็มีนะคะ มีงามนะคะ ผ้าซิ่นยังเหลือเยอะเลยนะคะ ผ้าซิ่นนะคะ มีเป็นบางลายบางผืนนะคะ บางผืนก็ขายไปแล้ว ขอให้แม่ๆแคปหน้าจอมานะคะ ท่านใดสนใจก็แคปมาเลยนะคะ ผืนละ590 690 ตามราคานะคะ ผืนละ500ก็มีนะคะ อันนี้เป็นเข็นมือก็สวยนะคะ ผืนละ500นะคะ ตัวนี้500 บาทนะคะ อันนี้เป็นผ้าชุดนะคะ ชุดสี่ตะกอนะคะ ตัวนี้ผ้าชุด1,300ชุดละ1,300นะคะ สวยงามมีทุกลายเห็นไหมคะ อันนี้ลายจตุคาม อันนี้ลายสะเก็ดคำแต่เป็นผ้าชุดนะคะ มีไอ ลูกค้า F วรดาไว้คือผ้าเดี่ยวเดี๋ยววรดาหาให้นะคะ วันเสาร์ได้แน่นอน อันนี้นะคะสะเก็ดคำอันนี้เป็นชุดเหมือนกันนะคะ อันนี้เดี่ยวนะคะ อันนี้ก็เป็นนี่ค่ะ เป็นหมี่หลองนะคะ สวยนะคะหมี่หลอง790ผืนหนึ่งงามมากหมี่หลองนะคะ ตัวนี้สวย อันนี้ดักแด้ค่ะ ดักแด้งามผ้านิ่มนะคะ ตัวนี้690นะคะ ผ้านิ่มนะคะ อันนี้ผ้านิ่มนะคะ อันนี้โอ้ไม่ใช่ อันนี้ผ้าธรรมดาค่ะ ผ้าเนื้อปกติ550 590นี่ค่ะ เนื้อปกตินะคะ590 590อันนี้จะเป็นโซน590นะคะ และเรามีวันนี้มานะคะ มาแค่2ตัวนะคะ ช่างตัดมาให้ อันนี้นะคะ อันนี้เป็นนี่ค่ะ กระโปรงต่อสะโพกนะคะ สวยงามนะคะ เพิ่งตัดมาวันนี้นะคะ เพิ่งตัดมาวันนี้นะคะ กระโปรงต่อสะโพก กระโปรงต่อสะโพกนะคะ อันนี้จะเป็นเข็นมือนะคะ เป็นเข็นมือสวยงามมากนะคะ ตัวนี้นะคะ เข็นมือวรดาขายพิเศษนะคะ ขายชิวๆไม่ได้ขายแพงนะคะ ขายเพียงตัวละ 1,100 บาทนะคะ กระโปรงต่อสะโพกวรดาขายหน้าร้านตัวละ 1,300 แต่อันนี้ขายราคาพิเศษตัดมาใหม่นะคะ รับรองว่ามีของตกค้างนะคะ อันสีส้มเอว32 สีครามเอว33 ขายเพียง 1,100 บาทนะคะ กติกาเหมือนเดิมนะคะ กติกาเหมือนเดิมส่งเหมือนเดิมนะคะ ทุกอย่างของเรามีจริงพร้อมขายแล้วก็ชุดแสกนะคะ ชุดแสกเราก็มีนะคะ ชุดแสกก็สวยนะคะ ชุดแสกก็มาใหม่นะคะ มีหลายลายนะคะ วันนี้วรดาเขาขายชุดแสกไปหลายตัวนะคะ ชุดแสกก็ขายไปหลายตัวนะคะ นี่ค่ะ เป็นชุดสำเร็จรูปก็มีนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นสปายเห็นไหมคะสปายสวยค่ะ สปายนี่สวยงามนะคะ มีหลายเบอร์นะคะ ท่านใดสนใจก็ให้วรดาถ่ายรูปให้ดูได้นะ มีสปายเกาะและสปายรูดซิปนะคะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็ทักทายกันนะคะ ดูสินค้าถ้าสงสัยอะไรอยากดูอะไรเป็นพิเศษก็โทรหาวรดานะคะ แล้วเราก็มีผืนนี้ด้วยนะคะ อันนี้ต่อสะโพกนะคะ อันนี้ก็สวยต่อสะโพกเอว28นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็สวยค่ะ งามมากนะคะ ตัวนี้เอว28นะคะ มีสีบานเย็นสไลด์3ทีโทนนะคะ นี่ค่ะ สไลด์3ทีโทนสวยงามมากนะคะ ขายเพียงตัวละ 1,100 บาทนะคะ สีบานเย็นก็สวยนะคะ สีบานเย็นสวยงามมากนะคะ ท่านใดสนใจรีบ add ไลน์แคปมาเลยนะ อันไหนโปรได้วรดาโปรทุกอย่างนะคะ วันนี้เรานำเสนอพิเศษเลยจ้า นี่ค่ะ อันนี้ก็ต่อสะโพกนะคะ ในหุ่นสีชมพูอมกลีบกุหลาบงามมาก 1,100 บาทเหมือนกันนะคะ พิเศษสุดๆเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ และเราก็มีถุงมีหมวกด้วยนะคะ หมวกผ้าคามนะคะ หมวกผ้าคาม ขายราคาพิเศษเพียงใบละ350เท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นอันนี้ถูกกว่านะคะ อันนี้เป็นย้อมมะฮ่อมนะคะ หมวกเหมือนกันนะคะ อันนี้เพียงใบละ100นะคะ ตัวนี้ใบละ100เดียวนะคะ100 บาทนะคะ100 บาทค่ะ ถ้าท่านสนใจมีหลายใบนะคะ ใบละ100 บาทนะคะ เป็นย้อมหม้อห้อมนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่ย้อมคราม และผ้าเม็ดเราก็มีนะคะ เป็นผ้าเม็ดนะคะ4ตะกอ เม็ดละ300 บาทนะคะ300 บาทนะคะ4ตะกอ2ตะกอ2ตะกอก็มีนะคะ250นะคะ สีเข้มสวยงามนะคะ ผ้าของวรดาสวยงามสีเข้มนะคะ สีมาตรฐานการันตีได้นะคะ อันนี้2ตะกอ250 3ตะกอ300นะคะ ท่านใดสนใจแคปหน้าจอนะคะวรดามีหลายอย่างนะคะ หลายอย่างเลยค่ะ เป็นผ้านี่ก็มี อันนี้เป็นแมสราคาพิเศษนะคะ ราคาปกติ อันนี้ย่ามเล็กนะคะ ย่ามเล็กนะคะ โอเคนะคะ มีหลายอย่างหลายอันนะคะ ท่านใดสนใจอะไรก็แคปนะคะ เดี๋ยววรดาจะเก็บร้านแล้วนะคะ วันนี้เก็บเลยพอจะไปงานส่งญาติผู้ใหญ่กลับบ้านเก่านะคะ โอเคนะคะ วันนี้ท่านใดอยากได้อะไรก็แคปหน้าจอท่านใดสนใจอะไรก็แคปหาวรดาผ้าครามได้นะคะ ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เมตตาและกรุณาซื้อสินค้ากับวรดาผ้าคราม ก็ให้ท่านทักลงไว้นะคะ ท่านสนใจอะไรทักไว้เลยนะคะ ทักไว้เลยจ้า เดี๋ยวเจอกันนะคะวรดาจะอ่านคอมเมนต์ขอบคุณค่ะ ดูแลสุขภาพทุกคนนะคะ บ๊ายบาย